รม วิชาภาพถ่ายทางอากาศเชิงเลข วิชาการสำรวจดาวเทียม วิชาการออกแบบอาคาร วิชาการออกแบบสะพาน วิชาการพัฒนาทรัพยากรน้ำ หรือวิชาวิศวกรรมแม่น้ำเบื้องต้น เป็นต้น 3 หมวดวิชาเลือกเสรีก็คือ เป็นวิชาที่เราสามารถเลือกเรียนได้ ตามที่เราชอบ และที่ทางมหาวิทยาลัยทำการเปิดการเรียนการสอนได้เลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดของหลักสูตรหรือรายวิชาที่เรียนของแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย น้องๆ ก็ลองศึกษาเปรียบเทียบหลักสูตรของแต่ละสถาบันดูก่อนนะครับผม ก่อนจะตัดสินใจ สาขาวิศวกรรมโยธาเรียนจบมา แล้วสามารถเข้าไปทำงานได้หลากหลายองค์กร ทั้งหน่วยงานของรัฐบาล หรือรัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน และสามารถประกอบอาชีพได้ในหลากหลายสายงาน เช่น วิศวกรก่อสร้างวิศวกร โครงการวิศวกรด้านผลิตภัณฑ์วัสดุวิศวกรสำรวจเส้นทางในการสร้างถนน หรือระบบขนส่งที่ปรึกษางานก่อสร้างผู้รับเหมาเป็นต้น สำหรับสาขาวิศวกรรมโยธาเงินเดือนของเด็กจบใหม่ ยังไม่มีประสบการณ์จะเริ่มอยู่ที่ประมาณ 20,000ถึง35,000 บาทต่อเดือนทั้งนั้นทั้งนี้จะได้มากหรือได้น้อยก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถ และประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับสำหรับวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา วิศวกรรมโยธา หรือ Civil Engineering นั้น ก็มีเปิดทำการเรียนการสอนมากมาย ในหลายมหาวิทยาลัยทั้งของภาครัฐ และเอกชนน้องๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ของแต่ละมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับผม